กราบแนบแทบโต๊ะผมกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมวันนี้จะมาเล่น Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Zombie Story นะครับผมนะในภารกิจต่อไปภารกิจที่
15
<laughs> ตามนั้นแหละ <laughs> กูลืมแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ตอนนี้อยู่กับมีนชิมิกับเมลิเฟอร์จ้ะ วันนี้หน่อย
คู่เดิมจากรอบคู่เดิมจากรอบที่แล้ว
<laughs> คู่เดิมเหมือนเดิมนะอันนี้ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผมจากที่เราเป็นหนูทดลองแล้วหนีออกมาจากที่นั่นได้นะครับผมนี่พี่ไอที่อะไรอะ ไอ ที่อะไรวะ
ทดลองที่ทดลอง
แลบหนึ่งอะเออแค่นั้นแหละแลบหนึ่งอะ
แลบนรกแลบนรกนะแลบนรก
<laughs> เดี๋ยว
แล้วรู้ที่ยิงบอสกัน
ชื่อด่านเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้เดี๋ยวก็ไปดูในคลิปที่แล้ว
<laughs> อันนี้จะเป็นแลบ
อุ้ย
Breach นะผม Breach กูอ่านถูกปะวะ
ทำไมเพลงมันมาสวยจังวะเพลงมาสวยดูจะตายไม่สวย
แต่พี่ปิดเพลงไว้นะเพราะว่าพี่กลัวโดนลิขสิทธิ์ตอนเนี้ยอีเมลแม่งแบบ <laughs> มันไอ้นี่ไงมันเช็คย้อนแล้วไงเช็คเรื่องเพลงลิขสิทธิ์ล่ะ
ไอ้ โอเคมาละ อันนี้มันต่อดีกว่าพี่ไอ้จำได้ไม่ต่อผมจำได้ว่านี่คือเฉือนเนื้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 อ
อันนี้ต่อกันไง เอ้ยอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยเราเล่นแบบ
เออเออเออติดปัดเลย
วูล์ฟเวอรีนเหรอวะ
เฮ้ยผู้ต้องสงสัยดิเอาเล่นแบบเราเล่นแบบเฮ้ยเราเล่นครั้งแรกดิ <laughs> อย่าปล่อยอย่าปล่อย
ใครโทรอะไรมาวะ
อ่ะผมเคย
เฮ้ยเบะใครโทรมา
ใครสมัคร
แม่งวูล์ฟเวอรีนนี่ว่ะ
เบะ <laughs> เดี๋ยว
ดูดิ
เออจริงว่ะ
เออ
จริง
มีกรงเล็บมีกรงเล็บเฮ้ยบูลลิงเขาใช้กรงเล็บคู่ไม่ใช่เหรอ
เออสงสัยอีกข้างหนึ่ง
อีกอันมันยังไม่งอก
อันนี้วูบอะไร
วูล์ฟเวอร์ครึ่งมั้ง
หยิบอาวุธ หยิบอาวุธก่อน
สี่
เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ลืมไปแล้วอ่ะ
ที่
ประแจปะ
หนีบกระดูกที่หนีบผมเชื่อว่าที่หนีบกระดูก
โอ้
โอ้เหี้ย
ยเชี่ยสวยเวอร์สวยเวอร์ฟาด ฟาด เอามาตัวเดียวเหรอกูนึกว่าอะไรตัวมาแล้วนะมาแล้วนะ ฟาดฟาด
ใครเป็นหมอไม่ใครเป็นหมอเลยเหรอ
น้องมีนะเอามีนไม่ได้เป็นเหรอ
โอเค ผมเป็น sniper
ไอเวลห้าเวลห้าใครอะ
ไม่รู้อะแต่ว่าเขาน่าเป็นน่าจะดีอยู่น่าจะเก่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าพี่เล่นเดี๋ยวพี่เป็นเอง แต่ save กระสุนดีๆนะ
แฮกเรียบร้อยผมแฮกสำเร็จ
หยุดจะขี่เพจ ไปห้องเก็บอาวุธ ฟาดฟาดฟาด
หมดเลย
ถึงแล้วจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแม่ง หลายคนบอกว่ากูโอเวอร์ไปหน่อยไม่โอเวอร์เลยเชี่ยอะไรโผล่มากูร้องอุ้ยหมดเลย
ผมสวิตช์โฮมพี่
ไอ้
เยโด
เออ ซื้อกระซื้อเก็บมาเก็บมาเก็บมา
เก็บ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 เยโด
Hell yeah
ยาฮู ไงต่อครับ ซอมบี้เป็นดง เก็บให้หมด
อ๋อปืนผมเป็นปืน sniper ยิงแรงนะยิงแรง sniper ยิงแรง
ยิงแรงยิงแรงมาก
ปืนได้นัดเดียวตายเลยยิงหัว
มันดูแลตัวเองได้ไง
ไม่ได้เพราะกระสุนมีแค่5 นัด
เปิดประตูอ้าว
อุ้ย
ไม่เป็นไร
จอดับ
พี่มี night vision พี่มี night vision ไม่ต้องห่วง
ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
เอา
เอาป้องกันตัวเองอันนี้ป้องกันตัวเอง
ไปพี่ไอ้ไปเข้าไป เนี่ย
wave อีกแล้ว Survivor Survivor มา
ไอ้
แล้วบูบูลีมาแล้ว
ไม่เห็นผมไม่เห็น ไอ้ผมมองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเหรอดูกรงเล็บดีๆกรงเล็บแม่งสว่างจ้าเลย
กรงเล็บแม่งเรืองแสงอะ
ไม่เห็น
<laughs>
ผมไม่เห็นเพราะผมไม่ทันได้ฆ่าเพราะว่าตายกันหมดแล้ว
อ้าวเหรอ
เออ
นี่ดูนี่ขนาดไม่เปิด night vision ก็ยังเห็นผีได้นะ
พี่แม่ง
แม่งกรงเล็บนี่แบบสว่างเลยจ้าเลยทีนี้ เยี่ยม
ผมไม่น่าเอา
ปืนอยู่
sniper มาเลยว่ะพี่เบนพี่ไอ้
ทำไมวะ
มันยิงไม่สะใจ
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ปืนดีๆแหละ
เพราะว่าผมชอบเล่น Phantom มันเล่น Phantom มาก โอเคไปมาแล้ว
เยี่ย ไฟมาไฟมา บอกแล้วบอกให้จ่ายค่าไฟแม่งไม่จ่าย
มันจะลุกขึ้นมาเปล่าวะเนี่ย
ลุกมาแล้วก็สวยมันนี่ ลุกมาแล้วก็สวยตูดมันนี่
<laughs> ยึดมาแล้วตุยตุยใช้คำนี้เลยเหรอวะ
วายจำได้ตัวนี้คือจุดที่วันไรที่สุดแล้วในการเล่น หรือเปล่าวะ แต่แม่นะว่ามันมาเป็นขโยงแน่ผมจำได้อยู่ แต่จากคลิปพี่ไอ
เพราะมันมีอยู่ไง
นู่นมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่งทุบกระจกแล้วไอ้เหี้ยคุยกันดีๆไม่เป็นมา มาดิ มาดิครับ โหลดก่อน
นู่น นู่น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 
ความยากเกมนี้คือการ reload ปืนเนี่ยแหละแม่งแบบช้าหน่อยต้องดูแลตัวเองให้ดี หาจังหวะให้เป็น อ้าวปืนกูเวลอ้าวว่ะวายเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหแล้วแม่งทะลุอย่างนี้เลยเหรอวะ ไม่รู้อันนี้มันคืออะไรนะแต่มันแบบ
ไม่รู้มัน
นั่นมันแน่นอนแหละมันคือ จะเรียกไงไอ้เหี้ยนี่ผมมาปุ๊บผีมาเลย ฮะ
ใครก็ได้ไปหยอดน้ำมันที่ประตูทีดิแม่งโคตรฝืด
จะไปหยอดให้ไปหยอดให้หยอดให้เดี๋ยวหยอดให้
น้ำมันพืชน้ำมันพืชอะ
น้ำมันอะไรก็ได้ตอนเนี้ย
หยอดจูหยอดจู พี่เบน
เย็ดโอ้ยเหี้ยแม่งลูกหมด
ใช่พี่ไอ
เหี้ยเกือบละเฮ้ย แตก
เดี๋ยวที่มันปืน sniper จะไปไหนยิงได้เป็นปืนพกเลย ทำไมปืนมันเด็กปืนแก๊ปแล้วพี่เบนมันจะก็แก๊ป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 อะ
เฮ้ย ไปบอกเจ้าของทำเกมเลยว่าไปเปลี่ยนเสียงปืนสไนให้ดีเลยนะ โหลด
ปืนกูหมดกูเหลือแค่มีดนี่แหละมามึงมา
เย่ อันนี้มัน ก็มาดีครับอันนี้มันค่ายระดับ easy นะ
นี่กระสุนเนี่ยนี่กระสุนนี่กระสุนเนี่ย
นี่แค่ easy นะมันแบบมันจะดูน้อยๆอะแต่ไอคลิปที่พี่เล่นระดับยากๆอ่ะ อันนั้นอ่ะแม่งผีเยอะจริง
ไร เข้ามาเข้ามา
เยอะแบบสาระเลยอะ อันนี้มันแค่ easy ฮะมันผีมันน้อย
เดี๋ยว
ไม่เหมือน medium ที่เราเล่นกันนะ medium นี่แม่งมาเยอะจังเลย
เอ้ย
โอ้โห
ทำหน่อย
แตกแตก บรรจุ บุกทะลวงเลย
พี่ไอ้ตัวเนี้ยผมจำได้ว่าผมเคยเล่นอยู่ครับโอ้โห
โอ้ยเชี่ย
มาเป็นดงเลย หลังไม่สวยเข้านะ
เชี่ยเอ้ย
พี่เบน
กู
วันนั้นนะผมเล่นอย่างนี้แหละไม่ว่าเพื่ออะไรเพื่อฆ่าตัวตายกันหมดเพราะหาทางมาตรงนี้ไม่ได้ สงสารตัวเองมาก
โอเค survivor อีกแล้ว
ผมก็บอกว่าทางนี้ตรง
ตรงไหนอะ เฮ้ยโอ้
โอ้โหข้างหลัง
ไอ้เหี้ย เกลียดไอ้เหี้ยนี่มากเลย
เดี๋ยว ทำไมมันงอกมาแต่มันหายไปเลยปะ
งอกทีที่แบบผีโอ้ยมาอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ยหลัง
หลัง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 ระวัง
ครับผมเป็น Phantom Forces อยู่แล้วผมก็เลยแบบกลับมา
มันระบบเดียวกันไง แค่ท่านั่งก็รู้เรื่องแล้ว
มาดิ
มาดิ
อุ้ย
มาดิ มีใจเย็นมีระวัง นี่มาหลบตรงนี้มาหลบตรงนี้
ครับผมทุกคน
ขึ้นบนหญ้านี้ ดูได้ทั้งสองทางเลย ปล่อยไปให้พวกนั้น
ผมว่าน่าตายไปเองเราค่อยเก็บศพทีหลัง
ไม่ท้ายไปไหนเนี่ย
เอาปืนพกไถอยู่พี่
เอ้าอัลล็อกพี่ยิงเล่นเล่นปืนผมไม่ขึ้นเลย
<laughs> เมทัศน์มาตรงพี่เมทัศน์มาตรงพี่ปลอดภัยป่ะ
ไม่ปลอดภัยพี่
ปืนพกหมดนะสิ
เว้นปลอดภัยกับผีดิผีเต็มหมดเนี่ย
เออ อืม อืม
ปืนลูกหมดแล้ว
ไปเติมได้ไปเติมได้
นัวที่กระสุนอยู่ตรงนู้นนู้นของนู้นของนู้น มาเนี่ย
เอาดิแตก
มา ไปกระสุนเลยเดี๋ยวผมพุ่งกันให้เอากระสุนเลยผมพุ่งกันให้
เดี๋ยวกันให้เมทัศน์กันให้นู่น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 เห็นกล่องไหม
แต่วะ
เนี่ย ปืนก็หมดเนี่ย
ลูกพี่หมดแล้วนะเดี๋ยวพี่ไปเก็บก่อนนะ โอเค อึ๊บมาเลย
ไปผมกันให้
โอ้โหเหี้ย
อุ้ยยาเต็มเลย
เชี่ยกับ Phantom Forces ไอ้เหี้ยนี่นิ่งกว่าเยอะเลยเนี่ย
<laughs> บอกแล้วมันหิ่ง
ใน Phantom Force ยิงปืน
บรรจุ
sniper คือเด้ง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 ไปแล้วอันนี้มันแทบไม่ขยับเลยอ่ะ
มันกะทำแบบไม่ซีเรียสไง ดูง่ายไปเลย แต่ผีโหดนะ
น่ากลัว
คือก็อะไรแต่คือปืนยิงนิ่งแต่ว่าผีโหดขึ้น
เออผีมันจะมาเยอะแหละให้มันรำคาญเล่นๆกันนะ เยี่ยมเยี่ยม
ถ้าผีมางอกข้างหลังพี่ไอ้เป็นยังไงอะแบบพุ่งข้างหลังอะ
โอ้โหก็เฮียดิ คือเฮียอะไรยิงได้ก็ยิงไปก่อนนะตอนนี้ เฮ้ยลิฟต์มันนานไปเปล่าวะ ฮะ
ก็มันเป็นดักมา มันเป็นนาที
มาดิครับ
เราอยู่ชั้นไหนเนี่ยตอนนี้มันอยู่ชั้น5นะ
เป็นนา
เฮ้ยชั้น4แล้วชั้น4แล้วนิดเดียวนิดเดียว โอ้ survivor ไม่โคตรนานนะ นี่คือข้อเสียเลยมันจะหน้าเบอร์หน่อย
อุ้ยเจ็บแม่ เจอเจอฟอร์ดนายไปหน่อยดิเจอฟอร์ดนายไปหน่อยดิ
เฮ้ยได้ไปเล่น Phantom Force ฉบับสงครามโลกยัง
เออ
เฮีย เอาตรงๆเลยนะพี่ไม่ค่อยถนัดปืนสงครามโลกเท่าไหร่หรอก
ผมอยากเล่นอยู่ ผมถนัดทุกปืนเลยนะโดยเฉพาะ M1 Garand เนี่ย
ไป รีบเปิดละลุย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 
เดี๋ยว skill F ผมคืออะไรพี่ไอ้ skill F ผมคืออะไรวะ ของ sniper อะ
sniper เหรอ กด G ดิ
skill F อะ
ไอ้กด F ดิกด F ดิ อุ้ย
โอ้ slow motion
โอ้เฮีย เดี๋ยวยิงใหม่ดิ
ผมพลังสามารถของคือการ
คือไม่ใช่ sniper แล้วแหละคืออะไรสักอย่างนี่แหละตอนเนี้ย
slow motion ไปนะผมมีเย่รอด
เฮ้ยจบภารกิจ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ จบภารกิจนี้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมอยากรู้เรื่องอะไรก็ติดตามเอาเองแล้วครับผมนะฮะ
คือเก็บ ได้20 บาท20 บาท
เออ โอเค
ไม่ตั้งนาน20 บาท
โอเค to be continue เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมแล้วก็ไลค์เอ้ยอย่าลืมไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยเนอะ
skill พิเศษไว้ปิดฉากหลังคือการ slow motion แล้วมัน over มากอะ